ซอกแซกซอกแซบมาแล้วนะคะ ร้านไหนแซบพวกเราจะซอกแซบพาไปกินค่ะเขาเรียกว่าร้านอะไรนะ แตงโมแซบเวอร์ค่ะเขามีท่าตำด้วยนะตาดาดาดา
โอ้
ตาดาโอ้ยอย่าเขาหยงทั้งตัวสิคะ
เฮ้ยระวัง
ผ้าไหมแตกผ้าไหมแตก
คุณปูนานึ่งอร่อยมากพี่โปเอ้ยอะไรแตงโม
อันนี้เป็นเมนูใหม่จากฟูแซ่บเบอร์ที่พี่อ้นกินอยู่เป็นยังไงบ้างคะ
ที่สุดอร่อยมากไม่หวานแล้วก็แบบดี
เนี่ย อร่อยมาก
happy มากเลยอะ
แต่ละเมนูคือน่าทานมากแล้วก็อร่อยอ่ะ
สุดๆ
ตำมะม่วงคืออร่อยมากอ่ะ
สุด ปูนาอร่อยมากเฮ้ยเวิ้งกระเทยเทามีแต่ของอร่อยอะ อยากชันขาขึ้นมาข้างนึงแต่ว่าก็เกรงใจคุณผู้ชม อุ้ยร้อนอร่อย
คือจะบอกว่าโมแปลงเพศเพราะผู้ชายนะคือแทบไม่ได้พักแทบไม่ได้พัก
ผู้ชายแบบนี้ได้ไหม
ได้ได้
อุ้ย
สนับสนุนการเดินทางแบบซอกแซกซอกแซบโดย Mazda